โอ้ยเก่งเก่งน่ารัก
อ้วนน่ะ
โอ้ยดาวมงคลน่ารักจังเลย
เย้มาเย้ผู้ใด คือว่ายานล่ะ คือว่ายาน
เออ มักหลายมักหลาย ตอนนี้น้องดาวก็มาถึง บ้านเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> กำลังจะเอาน้องดาวลงนะคะ ตอนนี้ เราก็จะเอาน้องดาวลงแล้วนะคะ มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะคะ FC สัญญาณไม่ค่อยดีนะคะไลฟ์ไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาน้องดาวลงรถก่อนนะคะ FC
บ้านไม่เคยมีช้างมาดูช้าง บ้านเราไม่เคยมีช้าง
เออพระเอกสิลงรถแล้วพุ่น เออ ลงมาลูกปูน
เอาไปโอเค
ไปลงเลย
มาถึงแล้ว
ไปอะดาว ดาวข้อหัวพี่ฝนทั้งรถนะนาย
โอ้โอ้โอ้ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังมาคุณแม่คนไหนอยากถ่ายรูปกับน้องดาวก็มาถ่ายได้ครับผม มาค่อยๆค่อยๆมาเลยครับ
หืม
เอา มาครับพี่เดี๋ยวเข้ามาเลยครับ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังอยู่ข้างก็ได้ครับยืนอยู่ข้างก็ได้ เออบน บน ลง บน โอ้ยเอาตังค์แล้ว ลุง action
ถ่ายพี่ไหนกดตรงนี้เด้อ
เออ
อีบานมึงถ่ายรูปกันเลย
เออ
มึงก็จะไม่ได้ไงอ่ะ
มาเลยครับคุณแม่มาเลยเอาละครับ เอาเจ็บตังค์ก็เจ็บตังค์ก็นั่นเจ็บเออเจ็บตังค์เลยเจ็บตังค์กับคุณแม่เลย เออ เอายิ้มด้วยบน เอายิ้มด้วยยิ้มด้วยหันหน้ามานี่มาเออ
โอ้นะกองเชียร์ กองเชียร์เยอะมาก
เอาเงินเอาทองเลยหรอกใครจะถ่ายก็ถ่าย
<laughs>
ถ่ายรูปมาลูกละใครอยากถ่ายรูป ถ่ายรูปมาลูกละ
อุ้ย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  อารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดี อารมณ์ดีค่ะเต้นโชว์เลยอารมณ์ดี โอ้ อารมณ์ดีอารมณ์ดีค่ะอารมณ์ดี
เอาให้บ้านกันก็ได้
เป็นเด็กน้อยอารมณ์ดีค่ะเด็กน้อยอารมณ์ดี
เอาไปท่ากันก็ได้
เดี๋ยวหมุนบอหมุนหมุนหาตังล่ำไม้หมุนหาตังล่ำไม้ก่อน
อันที่ว่าอยู่ใน TikTok กันบ่
แมนค่ะนี่แหละค่ะแมนค่ะ
เจ้าปะ โอ้ที่ว่า อันจะให้อัน
อันกินทุเรียนแมนค่ะ
ทุเรียน ถ่ายรูปน้ำแต่เดือจ้า
นี่แหละค่ะดาวมงคล
จ้า TikTok
<laughs>
อันฉันบางทีดีเหรอเวลาเขาเครียดเวลาเราเครียด
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ยค่าถ่ายคนละ100นะออกมาปะเนี่ย
เออเก่งครับเก่งเก่งเก่ง บ่เป็นหยังดอกค่ะบ่เป็นหยังเข้าไปเลยอารมณ์ดีคือหยังนี่
คนมักอันมักสร้าง
เออ
ปกติกับคนมักสร้าง
สร้างซื้อดาวมงคลค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
อันมุกสักสุรินทร์กับมุกเสกกับเมืองดีดี
<laughs> จ้า
พูดน่ะ
จ้า
มีสภาพนะแม่ลูกมายืนใกล้กันแล้ว
<laughs>
อันนี้คอยกระเมืองอันพี่น้องพัดพาจากกันไง
เต้นลำละระบำเจ้าเกาะพุ่นอ่ะให้รอดหน่อย
อันถ่ายให้ยายหน่อย เห็นไหมเกลียดอันลำอ้อมลำอ้อมอยู่กลางถนนนั่น
<laughs> แมนค่ะแมนนี่ล่ะเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
เดี๋ยว
เออ
มันรู้จะคว้างกันไหม้
โอ ยพุ่น เสียงสาวๆกรีดสาวๆหลงค่ะ
มันจะคว้างแต่มา ตา
เก่งเก่งเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย
เห็น หนังตาอยู่ในหนาว
นะคะครับสักได้ค่ะ
กินทุเรียนนั่นนะ จ้าน้องดาวค่ะน้องดาว
เห็น น้องดาวสักได้ค่ะ
ถ่ายเห็นค่ะน้องดาว
ดาวมงคล
มาจิจ้างไงไป
ดาวมงคลเหรอคะแต่ดาว
จ้า
แมว อันถ่ายแล้วนะจ้ะ แมว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาเงินมือนี่บ่เบิดบ่เหลือดอก
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนเจ้าจะได้คิวแต่ละ
เอามืออื่นสิได้ใส่ชุดรอๆได้มืออื่นน่ะ
เมื่อนั้นสิ บ่จังสี่ล่ะเขาสิมี
<laughs>
ไหนคนใส่สุดรอเขาจังทายน้องเพลิน
ชุดเขาตัว
มืออื่นเพิ่นสิใส่ชุดรออีกเด้
ดาวมงคล หัวจะคว่ำค่ะหัวจะคว่ำค่ะ
ตัวเล็กน่ารักจัง ขอละเห็นแต่ในติ๊กต็อกไปแม่
นี่กล้อง <laughs> โอ้ยคนอยากถ่ายน้ำหากล้องเลยบัดตานี้
ไปไกลๆ ไกลๆเพิ่นนะ ไกลๆเพิ่นนะยายบัว
บ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องย่านค่ะบ่ต้องย่านเพิ่นบ่เฮ็ดหยังดอก
หลายคน
เจ้าภาพหลายคนเจ้าภาพหลายคน
เดี๋ยวแม่
โอ้ยเก่งๆน่ารัก
โอ้ยหนา
โอ้ยดาวมงคลน่ารักจังเลย
เย้มาเย้ผู้ใด คือว่ายานล่ะ คือว่ายาน
เออ มักหลายมักหลาย
อะไรเด้ เจ้าภาพ
อ้าวฝนแล้ว
ฝนมาแล้วเนี่ย ฝนมาแล้วแล้วมันจะอยู่ไหนล่ะ
พาไปผูกพุ่นเพิ่นอันเอาไว้ให้เฮาอยู่พุ่น พุ่นได้ของกิน ได้แตงโมกินแล้วบาดนี้ จ้าผูกนี่นอนนี่ล่ะค่ะ จ้า ฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้ว ได้อยู่ค่ะได้อยู่ สวัสดีค่ะ มันคือมาหนูจอยหนูอ้วนออก
เบิ่งอยากได้หลาย แต่ว่าพอจังสิไปได้บ่ได้
จ้าจ้า
อันใกล้ๆนี่ก่อนบ่ใกล้นี่บัตรราคาก่อนบ่
บ่เป็นหยังค่ะน้องมากค่ะบรรยากาศเย็นยังสีเพิ่นมา คนเฮานี่เต
หลังนี่บ่มีผู้ใดอยู่โดนแล้วเฮาก็เลยเปิดว่าให้อยู่หั่นแต่ว่า
ค่ะ จ้าได้ได้ได้บ่เป็นหยังค่ะ
แต่ว่าคือหลานมานอนอยู่
ค่ะบ่เป็นหยังหมู่หนูนอนได้นอนได้ค่ะ
เอา
มาเข้าโฮม ตึงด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 ึง ดึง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  โอ้กินแตงโมย่อยหยดหยด น้องดาวมาถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ นั่นน่ะผูกต้นคูนเพิ่นน่ะได้อยู่หวะ ประกาศดูดอกไปดอกดอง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  ทอทอทอ ทอ เอามาหลบฝนก่อนนะคะนู่นบรรยากาศนะคะ ของเราก็อยู่บนรถ อยู่บ้านเจ้าภาพนะคะนู่นอยู่หลังนู้นนะคะ พาน้องดาวมาคุยอีกหลังนึง หลบฝนค่ะหลบฝนกินหญ้าด้วยหลบฝนด้วย แต่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะหุ่นหุ่นฮึบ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 อารมณ์ดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะไลฟ์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ